ตาเมา ตาเมา ทำอะไร <laughs>
ผัก เก็บผัก
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ให้ตาเมานะครับ เก็บดอกผักกะโดนนะครับ จิ้มน้ำพริก น้ำพริกอะไรดี น้ำพริกไก่บ่
ไก่ ไก่
ย่างไก่ตำน้ำพริกครับ เช้านี้นะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับพ่อครัวของเรานะครับ บรรยากาศเมื่อเช้านี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ นี่นะครับ ดูด้านล่างนี่ครับ ดอกแดงขาวนะครับ เต็มเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นดอกตูม เต็มต้นเลยครับ เป็น การใช้ชีวิตแบบอยู่ไร่อยู่นานะครับ ใช้แมคโครขึ้นเก็บ โอ้ เต็มต้นเลย ผักกะโดน กะโดนบกนะครับ มันจะมีสองอย่างนะครับ กะโดนบกกับกะโดนน้ำนะครับ ถ้าตำน้ำพริกนะครับ ไข่มดแดงนะครับ จริงๆ อร่อย แล้วก็ใส่ตัวนิดๆ นะครับ แต่เรามาทำงานแบบนี้นะครับ เขาถือนะครับ มาให้กิน กินไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการไม่ดีนะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ เรื่องมดแดง ไข่มดแดงอะไรประมาณนี้นะครับ มาอยู่ต่างถิ่น มาทำงานร่วมกันทีมงานนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับที่ถือนะครับ หรือว่าทางภาษาอีสานทางนี้เขาเรียกว่าอะไรล่ะครับ คลำ คลำ คาลำ ขาลำบ่ <laughs> ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ภาษา แต่ว่าที่แน่ๆ ก็คือถือนั่นแหละ ถือ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ดอกกระโดน ดอกกระโดน โอ้ นั่นก็ผักไอ้นั่นน่ะไม่ได้เก็บเนาะ ตาเมา นั่นน่ะ ยอดออกเต็มต้นแล้วครับ จิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะครับ เหมือนกัน โอเคแล้วป่ะ ครับผม สักครู่นะครับ ไหนเอามาดูหน่อย โอ้
สวยเลยนะ
กำลังงามเลย จิ้มน้ำพริกนี่อร่อยเนาะ แบบนี้เลยนะครับ โอเค พบกันคลิปใหม่นะครับ สำหรับเช้านี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ